สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาคาดเดา จะเรียกว่ามโนเลยก็ว่าได้ ตัวละครใหม่ตัวต่อไปของเกม Pokkén Tournament นะครับ จะเป็นตัวอะไร แล้วท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด และอยากให้โปเกมอนตัวไหนนะครับ เข้ามาเป็นตัวสุดท้ายมากที่สุดครับ ที่สำคัญมันเหลือแค่เพียงช่องเดียวซะด้วย อย่างนี้ต้องเป็นตัวละครที่พีคมากแน่ๆครับ งั้นมาดูห้าอันดับโปเกมอนที่ผมอยากให้เข้ามาเป็นตัวสุดท้ายกันเลยครับ อันดับห้าครับคือลากูลาสครับ ทำไมถึงเป็นเจ้าลากูลาสล่ะ เนื่องจากว่าเกมนี้นะครับมี starter Gen สามนะครับถึงสองตัวก็คือจูไคและบาชาโมครับ ถ้าเอาลากูลาสนะครับเข้ามาได้นี่จะ perfect มากๆครับ และอีกอย่างท่าที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คือท่า Waterfall แล้วก็ Earthquake ครับ เนื่องจากรูปร่างนะครับก็เหมาะกับการโจมตีแบบประชิดครับ ตอนวิ่งนะครับก็น่าจะวิ่งแบบสี่ขาครับ และที่สำคัญครับยังแปลงร่าง Mega ได้อีกด้วย ถ้ามันออกมาจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นสาย power อย่างแน่นอนครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากให้โปเกมอนตัวนี้เข้ามาอยู่ในเกมครับ อันดับสี่ครับก็คือกิลกาดครับผม อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับ ขนาดเจ้าโคมไฟชนรูยังเข้ามาได้เลย ทำไมดาบโลกของเราจะเข้ามาไม่ได้ และแน่นอนครับว่าท่าหลักๆของกิลกาดนะครับก็คงไม่พ้น Shadow Sneak King Shield Iron Head Flash Cannon Shadow Ball และ Sacred Sword ครับ ลูกเล่นเจ้าตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นการเปลี่ยน stance ครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนเป็นร่างโจมตีและร่างป้องกันครับ ลองคิดดูเล่นๆดูนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนครับถ้าเกิดมันมาอยู่ในเกม Pokkén Tournament ครับ อันดับสามครับ นี่คือหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุดรองลงมาจากมิวทูเลย นั่นก็คือเจ้าเอลเลตครับหรือกาเลตนั่นเอง ไหนๆก็มีเซอร์ไนท์แล้วจะมีตัวผู้อีกตัวจะเป็นไรไป ถ้าได้ตัวนี้มาโลดเล่นนี่จะเท่มากๆครับ แถมยังบูมมากๆอีกด้วยนะครับในช่วงโปเกมอนโอเมก้ารูบี้และอัลฟาแซฟไฟออกครับ เพราะเป็นโปเกมอนท่าต่อสู้ที่เท่สุดๆตัวหนึ่งเลย และท่าหลักๆที่เป็นไปได้นะครับก็คือท่า Close Combat Psycho Cut และ Night Slash ครับ แต่ด้วยชื่อท่าที่บอกเนี่ยแหละครับทำให้มันอยู่ในอันดับสามในใจของผม เพราะมันดูเป็นไปได้ยากมากๆครับ เนื่องจากว่าท่ามันซ้ำกับไคลิกี้ ก็คือไคลิกี้จะมี Close Combat ครับ ส่วนมิวทูเนี่ยก็จะมี Psycho Cut ครับ และ Night Slash นะครับก็อยู่กับมานิล่าครับ และเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แฟนๆโปเกมอนอยากให้มีอยู่ในเกมครับ ต่อมาครับอันดับสองครับก็คือคาบิกอนนั่นเอง โอ้มาแปลกใช่ไหมล่ะ ด้วยหลายๆอย่างครับ ทั้งท่าและกระแสโปเกมอนซันมูนครับ มันทำให้ผมคิดว่าเจ้าคาบิกอนเนี่ยแหละ ตัวนี้แหละ น่าจะมาได้ ถ้ามันวิ่งออกมาตีได้ก็คงจะฮือฮามากๆครับ ท่าที่เหมาะกับคาบิกอนนะครับ ก็จะมี Tackle นะครับ Body Slam Raise Roll Out Double Edge แล้วก็ Giga Impact ครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ ต้องเป็นท่า Z Move อย่างแน่นอนครับ ก็คือชื่อท่าว่า Pulverizing Pancake ครับ น่าจะเหมาะเอามากๆเลยครับ ตัวสุดท้ายอันดับหนึ่งนะครับ ก็ตกเป็นของตัวละครที่ทุกคนต้องการมากที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ ก็คือเก็กโคงะนั่นเอง ในโปเกมอน X Y Z นะครับ สร้างความเท่และความเก่งไว้มากมาย ถ้ามันจะเข้ามาเป็นตัวสุดท้ายจึงเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ และมั่นใจว่าเอาใจแฟนๆโปเกมอนไปเต็มๆครับ และท่าที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ก็จะมีท่า Water Shuriken ครับ Cut Shadow Sneak Double Team แล้วก็ Substitute ครับ ซึ่งค่อนข้างเหมาะกับการเป็นนินจามากๆครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ตอนแปลงซีจีเบิร์ดครับ ก็คงไม่พ้นซาโตชิเกโคงะแง่ๆครับ และด้วยภาคโปเกมอนซันแล้วก็โปเกมอนมูนนะครับ ได้ปรับ ability นะครับ ตอนแปลงเป็นร่างซาโตชิเกโคงะนะครับ จะทำให้ Water Shuriken นั้นแรงขึ้นเข้าไปอีกครับ ทั้งๆที่เกโคงะนะครับ ได้โลดแล่นไปแล้วนะครับ ในเกม Super Smash Bros. นะครับ จะมีโอกาสมาบนเกม Pokkén Tournament อีกหรือเปล่า ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมเองก็มีข้อสันนิษฐานครับ มาดูข้อสันนิษฐานของผมก่อน มีทั้งหมด สี่ ข้อครับ คือ หนึ่ง แต่ละตัวนะครับจะมีท่าที่มีเอกลักษณ์มากๆครับ ไม่ซ้ำกันเลย สอง จากที่ทุกคนคิดมาตลอดนะครับว่าเฮ้ยตัว support เนี่ยไม่มีทางเป็นตัวเล่นได้หรอก เพราะมันมีอยู่ในเกมอยู่แล้ว แต่ว่ากบสุดเกรียนเนี่ยได้แหกกฎออกมาครับ จึงทำให้ตัว support ที่ทุกคนคิดว่าไม่มีทางนำมาเล่นได้เนี่ยมีความหวังขึ้นครับ โดยเฉพาะไคริวครับ สาม โปเกมอนซันและโปเกมอนมูนครับ ภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์หลักของเกมโปเกมอน มีความเป็นไปได้อยู่ว่าผู้พัฒนาเกมนะครับเขาอาจจะเอาหนึ่งในตัวละครใหม่นะครับที่อยู่ในภาคซันและภาคมูนครับมาลงหนึ่งตัวครับเพื่อโปรโมทเกมโปเกมอนซันและโปเกมอนมูนครับก็เป็นไปได้ สี่ครับ ไม่มีทางครับที่จะเป็นโปเกมอนเทพใหญ่ครับอย่างเช่นกราดอนไคโอกาลูเกียหรือว่าอาร์เซอุสนะครับตัวบิ๊กเบิ้มทั้งหลายแหล่นะครับเพราะมันเป็นตัวที่ใหญ่เกินไปครับลงมาในสนามทีก็คงเต็มจอครับดังนั้นก็ต้องคิดถึงความเป็นจริงด้วย และนี่คือข้อสันนิษฐานของผมทั้งหมดนะครับแต่ท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องเชื่อข้อสันนิษฐานของผมก็ได้นะครับเพราะผู้พัฒนาเกม Pokkén Tournament นะครับทำให้เราเงิบกับเจ้ากบเกรียนกันมาแล้วรอบหนึ่งดังนั้นอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับกับตัวละครตัวสุดท้ายที่ยังเป็นปริศนาอยู่ คิดว่าโปเกมอนตัวไหนจะมาครับหรือตัวไหนที่อยากให้เข้ามาในเกมมากที่สุดก็คอมเมนต์กันได้เลย แล้วเราก็จะหมดช่วงมโนกับตัวละครตัวสุดท้ายของเกม Pokkén Tournament กันเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ